Battle Royale แนวเกมที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน และล่าสุดได้มีเกมน้องใหม่มาในแนวต่อสู้ เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในยุทธภพ Naraka Bladepoint ตัวเกมจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้พวกเรา Game's On จะมารีวิวให้ฟังกันนะคะ เรื่องราวของ Naraka Bladepoint จะเกี่ยวกับดอกไม้แห่งความอมตะที่นานครั้งจะแย้มบาน เป็นสัญญาณดึงดูดให้เหล่าจอมยุทธที่แข็งแกร่งจากทั่วยุทธภพ มารวมตัวกันณเกาะแห่งปัญญา โมรัสไอเซล เหล่าผู้กล้าจากทั่วยุทธภพต้องต่อสู้เพื่อช่วงชิงความเป็นหนึ่งในใต้หล้า ซึ่งผู้ชนะจะได้ครอบครองหน้ากากแห่งความอมตะ
Kingdoms are ended.
แม้เนื้อเรื่องจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญของเกมแนว Battle Royale แต่ Naraka Bladepoint ก็ได้สร้างเรื่องราวให้เหล่าผู้เล่นได้ติดตาม เพื่อเสริมสร้างความมันและความอินในการเล่นเกมให้สนุกและดุเดือดยิ่งขึ้น
Will find only death.
Naraka Bladepoint ถือเป็นอีกเกมหนึ่งที่มีงานภาพและเสียงอยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียว เริ่มจากงานภาพกันก่อน งานภาพของเกมนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราได้ออกเดินทางต่อสู้ และท่องไปในยุทธจักรจริงๆ ด้วยสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ชวนให้ตื่นตาตื่นใจ และการดีไซน์ตัวละคร ฉากต่างๆ รวมถึงอาวุธและ costume ของตัวละครเอง ก็ทำออกมาได้น่าหลงใหล และเข้ากับธีมของเกมได้อย่างดีเยี่ยม เอฟเฟกต์ต่างๆในเกมก็ตระการตา ด้วยความที่ทุกอย่างออกแบบมาได้อย่างลงตัว ทำให้เวลาเราเล่นจะรู้สึกอินราวกับได้อยู่ในโลกของเกมจริงๆ เสียงประกอบในเกมทำได้ค่อนข้างดี ทั้งเสียงเอฟเฟกต์การโจมตีของอาวุธ เสียงกล่องไม้หรือวัสดุในเกมพังเมื่อเราวิ่งชน เสียงวิ่งบนพื้นผิวต่างๆที่แยกแยะได้อย่างง่ายดาย เสียงเอฟเฟกต์การใช้ skill ก็หนักแน่นถึงใจ เสียงบรรยากาศโดยรวมของเกมเองก็เข้ากับธีมจอมยุทธให้ทั้งความระทึกและความกดดันตื่นเต้นได้ดีในระดับหนึ่งเลย
次はもっと備えておくの。私を宝探し。
Naraka Bladepoint ถือเป็นเกมแนว Battle Royale ที่ค่อนข้างมีจุดเด่นแตกต่างจากเกม Battle Royale อื่นๆในท้องตลาดอยู่พอสมควร โดยในหนึ่งแมตช์จะมีผู้เล่นทั้งหมด หกสิบ คน เราจะต้องต่อสู้และมีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้ ซึ่งเกมนี้ผู้เล่นสามารถเล่นได้ทั้งแบบลุยเดี่ยว หรือจัดทีมแบบเป็นปาร์ตี้ สาม คนก็ได้ โดยการหาไอเทมต่างๆในเกมก็จะคล้ายๆกับเกม Battle Royale อื่นๆในท้องตลาดที่ต้องวิ่งหาไอเทมตามสถานที่ต่างๆภายในเกม ซึ่งมีระดับความหายากของไอเทมนั้นๆจะแบ่งตามสีที่ปรากฏ ไอเทมสีขาวเป็นไอเทมที่หาได้ทั่วไป ไอเทมสีฟ้า ไอเทมสีม่วง และไอเทมสีทองที่หายากที่สุดซึ่งระดับความหายากของไอเทมจะส่งผลต่อความอึดของเกราะและความแรงของอาวุธด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เราสามารถรับภารกิจเสริมที่สุ่มเกิดจากจุดต่างๆในเกม และรับรางวัลเป็นเงินเพื่อนำไปซื้อไอเทมที่ร้านขายของตามพื้นที่ต่างๆในเกมได้ด้วย จุดเด่นของ Naraka Bladepoint คือเป็นเกมที่เน้นการต่อสู้ระยะประชิด ซึ่งมีอาวุธหลากหลายประเภทให้เลือกใช้ เช่น กระบี่ คาตานะ ดาบใหญ่ หอก มีดสั้น หรืออาวุธระยะไกลก็มีเช่นกัน เช่น ธนู ปืนใหญ่ ปืนลูกซอง ปืนไฟเป็นต้น ซึ่งในแต่ละอาวุธก็จะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไปการโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดของ Naraka Bladepoint จะมีหลักๆสามแบบคือ การโจมตีปกติ การโจมตีแบบชาร์จโจมตี หรือที่ในเกมเรียกว่า Focus Strike และอย่างสุดท้ายคือการเคาน์เตอร์ ซึ่งระบบการต่อสู้ของเกมนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็คงเหมือนกับการเป่ายิงฉุบ ตัวเกมจะมีรูปแบบการแพ้ชนะทางของท่าทางการโจมตีแบบต่างๆ โดยการโจมตีปกติจะชนะทางท่าเคาน์เตอร์สวนกลับการเคาน์เตอร์สวนกลับจะชนะทางการโจมตีแบบโฟกัส และสุดท้ายการโจมตีแบบโฟกัสจะชนะทางการโจมตีปกติ ซึ่งถ้าเราเดาออกว่าอีกฝ่ายจะโจมตีเราด้วยการโจมตีแบบไหน เราก็สามารถตอบโต้การโจมตีนั้น และเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในการต่อสู้ได้
私を宝探しだけの女と思わないことね。
นอกจากอาวุธระยะประชิดที่เป็นจุดเด่นแล้ว Naraka Bladepoint ยังมีจุดเด่นในเรื่องของการปีนป่ายในเกมที่ให้อิสระแก่ผู้เล่นได้อย่างเต็มที่ มีการเคลื่อนไหวไปยังจุดต่างๆในเกมได้อย่างคล่องตัว รวมถึงอุปกรณ์เสริมพิเศษอย่าง Grappling Hook จะช่วยในการปีนป่าย ทำให้ผู้เล่นท่องยุทธภพได้สนุกยิ่งขึ้น ช่วยในการไล่ล่าหรือหลบหนีจากศัตรูได้เช่นกัน กระบี่อยู่ที่ใจ แม้กิ่งไผ่ก็ไร้เทียมทาน แต่ skill ตัวละครก็สำคัญไม่แพ้กัน เกม Naraka Bladepoint ยังมีการใช้ skill ของตัวละครต่างๆ ที่ถือเป็นจุดเด่น โดยตัวละครในเกมเวอร์ชั่นปัจจุบันมีให้เราเล่นด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป บางตัวมี skill ที่ช่วยในการจัดการคู่ต่อสู้ บางตัวมี skill ที่ใช้ในการหลบหนีออกจากสถานการณ์คับขัน บางตัวก็มี skill ในการสนับสนุนหรือสร้างความได้เปรียบให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งแต่ละตัวละครก็สามารถเปลี่ยน skill ประจำตัวได้ด้วย ถือเป็นอีกเกมที่มีตัวละครให้เล่นได้หลากหลายแนว ยิ่งในโหมด Trio เราสามารถที่จะจัดทีมได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อใช้ skill combo กับเพื่อนร่วมทีม ทำให้การต่อสู้ของเหล่าจอมยุทธมีการขบคิดในการต่อสู้ และการบริหาร skill ต่างๆ ให้เหมาะกับสถานการณ์ นอกเหนือจากอาวุธและความสามารถต่างๆของตัวละคร ตัวเกมยังมี item แผ่นหยกหรือ Soul Jade ซึ่ง Soul Jade นั้นมีหลายประเภทมากๆ ทั้ง Soul Jade ที่เพิ่มค่าสถานะให้ตัวละครของเรา เช่น เพิ่ม damage ให้โจมตีแรงขึ้น มีเลือดมากขึ้น ลด damage จากการโดนโจมตีระยะไกลหรือใกล้ หรือจะเป็น Soul Jade ประเภทเพิ่มความสามารถให้อาวุธที่เราถือก็มีเช่นกัน แถมยังมี Soul Jade แบบพิเศษต่างๆ ที่ช่วยเหลือในการเล่นอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีระบบ Glyph ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ผู้เล่นปรับแต่งสไตล์การเล่นได้อย่างตามใจชอบ มี Glyph หลากหลายประเภทให้เลือกใช้ ตัวอย่างเช่น การใช้ Glyph ลด cooldown skill เพื่อให้เราใช้ skill ได้บ่อยๆ หรือ Glyph สำหรับสาย support ไว้ชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมให้ไวขึ้นก็ย่อมได้ นอกจากจะปรับแต่ง skill และ Glyph ต่างๆ เพื่อใช้ในการเล่นได้แล้ว ยังสามารถปรับแต่งตัวละครได้ด้วยนะ ลองดูตัวอย่างในวิดีโอได้เลย ขอเสริมเพิ่มนิดนึงสำหรับโหมด Trio เมื่อเราเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ เราจะไม่ตายในทันที เพื่อนร่วมทีมสามารถมาช่วยชุบชีวิตเราได้ แต่ถ้าเราตายกันหมดทั้งทีม หรือไม่อยากรอให้เพื่อนมาชุบ เราสามารถกลายเป็นวิญญาณเพื่อไปหาจุดเกิดใหม่ได้ ซึ่งในหนึ่งเกม เราจะเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งเท่านั้น และจะเกิดใหม่ได้ก็ต่อเมื่อเราตายในช่วงต้นเกม ก่อนที่การบีบวงแรกของเกมจะบีบเข้ามา ถ้าเราตายหลังที่วงแรกบีบเสร็จแล้ว ก็จะไม่สามารถเกิดใหม่ได้อีก แม้จะเป็นเกมที่มีจุดเด่นและระบบการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ต้องยอมรับว่า Naraka Bladepoint ยังมีปัญหาในการเล่นอยู่บ้าง ในตอนแรกทางทีมงาน Games On ได้ติดตั้งเกมนี้ลงบน เอช ดี ดี ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีปัญหาค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะอาการ lag ของเกมที่ส่งผลต่อการเล่น การโหลดฉากที่ช้า อาการโหลด texture ไม่ทันก็มีให้เห็นบ่อยๆ หรือแทบทุกครั้งที่เข้าเกมเลย ทำให้ในภายหลังทีมงานจึงตัดสินใจติดตั้งเกมลงบน เอส เอส ดี ปัญหาการกระตุกและอาการโหลด texture ไม่ทันก็ลดลง มีการโหลดฉากที่ไวและเล่นได้ลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ถึงอย่างนั้นบางครั้งตัวเกมยังมีอาการเกมค้างและเกมล่มอยู่บ้าง โดยรวมแล้วประสิทธิภาพของเกมนี้ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพื่อนๆที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะคะ จะต้องเตรียม เอส เอส ดี ไว้ลงเกมเพื่อประสิทธิภาพของตัวเกมที่ดีที่สุด ซึ่งทางผู้พัฒนาเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และกำลังพยายามหาทางปรับปรุงในเรื่องนี้อยู่ บางส่วนก็ดีขึ้นมามากแล้ว ถ้านับจากตอนเบต้า หวังว่าในอนาคตจะปรับปรุงและทำให้ตัวเกมเล่นได้ไหลลื่นยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ Naraka Bladepoint ถือเป็นเกมแนว Battle Royale น้องใหม่ที่น่าจับตามองด้วยระบบการต่อสู้ระยะประชิดที่โดดเด่น และมีรูปแบบการเล่นหลากหลายสไตล์ งานภาพและระบบการต่อสู้ต่างๆของเกมก็มีดีไซน์ออกมาได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะการออกแบบมาในธีมจอมยุทธซึ่งแหวกแนว แต่ก็ยังมีเรื่องความสมดุลของตัวละครและอาวุธต่างๆ รวมถึงปัญหาด้านประสิทธิภาพของเกมที่ยังต้องรอให้แก้ไขให้ดียิ่งขึ้น Naraka Bladepoint ถือเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ยิ่งเพื่อนๆคนไหนที่ใฝ่ฝันอยากเล่นเกมต่อสู้แนวจอมยุทธยิ่งไม่ควรพลาดเลยนะคะ